คติธรรมนำชีวิต
สังคมปัจจุบันเนี่ย ที่เกิดความกระทบกระทั่ง ความไม่สงบ ความไม่เรียบร้อย ก็เพราะเหตุที่เราขาดสติ ความยับยั้งการข่มใจ อันนี้แหละ การปรุงแต่ง เพราะเราเป็นปุถุชน มันจะปรุงแต่งใจ ไม่ให้ได้รับความยินดีจากที่คนอื่นเขาได้ดีมีความเจริญก้าวหน้า คนที่เขามีความเจริญได้รับความสุขหรือได้ดีได้เนี่ยเกิดขึ้นจากความหมั่นของตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราทำใจได้มีสติยับยั้งแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ปรุงแต่งในความอิจฉาความริษยาคือความไม่ปรารถนาดีต่อผู้อื่น ใจก็จะไม่เป็นทุกข์ ใจจะไม่ร้อนใจมันก็จะสงบ อันนี้แหละสังคมก็จะไม่วุ่นวายไม่กระทบกระทั่งกัน
วันนี้วันพระ